สวัสดีครับ วันนี้มีประเด็นนะครับที่น่าสนใจก็คือเป็นงานวิจัยซึ่งเพิ่งตีพิมพ์นะครับ จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับเราเรียกว่าไขมันพอกตับนะครับ แต่เดิมเนี่ยไขมันพอกตับเนี่ยเราเรียกว่า เอ็น เอ เอฟ แอล ดี ก็คือเป็น Non Alcoholic Fatty Liver Disease ก็ฟังไว้ไปเป็นความรู้นะครับ แต่วันนี้เนี่ยมันมีข้อมูลใหม่ แล้วก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการลดน้ำหนักจากการจัดคลิปในคราวก่อนๆนะครับ วันนี้ก็อยากให้ทุกคนที่ไปตรวจสุขภาพแล้วเจอไขมันพอกตับนะฮะในปี สองพันยี่สิบห้า ได้ลองฟังดูว่าเราจะสามารถ บริหารจัดการเรื่องเหล่านี้ได้อย่างไรติดตามไปกับคลิปนี้นะครับ ได้ข้อมูลตีพิมพ์มาลงในวารสาร JAMA Internal Medicine นะครับเพิ่งลงเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะครับแต่เดิมเนี่ยไขมันพอกตับเราเชื่อว่าเกิดจากแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับแต่วันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนเห็นก่อนว่าแต่เดิมเราใช้ชื่อโรคไขมันพอกตับที่ไม่ได้เกิดจากแอลกอฮอล์ว่า Non-alcoholic fatty liver disease หรือว่า เอ็น เอ เอฟ แอล ดี นะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเขาได้เปลี่ยนชื่อตัวนี้เป็น เอ็ม เอ เอส แอล ดี หรือว่า Metabolic Metabolic Dysfunction Associated Steatotic Liver Disease นะฮะฟังรู้เป็นถามว่าทำไมประชาชนทั่วไปต้องรู้นะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอใช้ชื่อนี้แล้วไปอ่านเนี่ยเขาจะบอกว่า บางคนก็จริงๆแล้วก็คือแอลกอฮอล์ไม่ใช่ว่าดื่มไม่ได้เลยนะครับงานวิจัยตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าโดยไม่ได้สนับสนุนให้ใครดื่มแอลกอฮอล์แน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเบียร์หนึ่งกระป๋องนะครับ เท่ากับหนึ่ง standard drink นะครับกระป๋องหนึ่งก็สามร้อยสามสิบก็คือเหมือนกระป๋องโค้กอันนึงนะครับถ้าเกิดเป็นทอเล่นะยาวหน่อยนึงก็ประมาณ หนึ่งจุดห้า นะครับถ้าเกิดว่าเป็น เบียร์เป็นแบบกระป๋องแก้วนะครับมีแอลกอฮอล์ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ก็ขึ้นอยู่กับว่าแอลกอฮอล์เปอร์เซ็นต์มากน้อยแค่ไหนอย่างวันก่อนผมเห็นมันประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ หรืออะไรอย่างเงี้ยครับนะฮะแต่ว่าโดยตามหลักใหญ่ใจความก็คือประมาณสักตีซะว่าหนึ่ง standard drink ก็แล้วกันนะครับแล้วก็จะมีต่างๆมากมายคนไทยผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของเบียร์เพราะว่ามันหาซื้อได้ง่ายนะเพราะว่ามามาย้อนกลับถึงเรื่องของเอ่อตัวงานวิจัยตัวนี้นะครับซึ่งเขาพบว่าในคนที่เป็นไขมันพอกตับจริงๆแล้วเนี่ยในบางรายงานแล้วแต่พื้นที่อาจจะมีสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฮะซึ่งในการตรวจสุขภาพที่คลินิกตรวจสุขภาพเนี่ยผมคิดว่าเราเจอเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าไขมันพอกตับเองเนี่ยมันมันไม่ไม่ได้บอกออกมาเป็นหมอผมเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะเพราะว่ามันใช้ลักษณะของการมองด้วยอัลตราซาวด์หรือบางคนไปทำการทำ FibroScan ซึ่งก็เป็นการทำที่อีก step หนึ่งแต่ผมคิดว่าในเบื้องต้นอาจจะไม่ได้จำเป็นนะครับแล้วหลายๆคนก็มีงานวิจัยบอกอยู่แล้วว่าถ้าไขมันพอกตับโดยที่คุณไม่มีค่าตับอักเสบคุณไม่ได้อ้วนคุณไม่ได้สูบบุหรี่คุณไม่ได้มีอะไรที่ทำให้หลอดเลือดอักเสบอันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่คุณใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆปรับไปก็ได้นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ปัจจุบันยังไม่มียา ลดไขมันพอกตับ แต่ปัจจุบันเราพบว่าไขมันพอกตับเกี่ยวข้องกับความอ้วนเรามียานะครับที่หลายๆคนชอบไปตาม เอกชนนะครับหรือว่าไปได้รับยามานี้จนต้องต้องเกิดการควบคุมคือยากลุ่มที่ลดน้ำหนักนะครับที่ลดเบาหวานอย่างเช่น จี แอล พี วัน receptor antagonist นะครับซึ่งหลายๆคนอาจจะใช้ชื่อมันเป็นว่า Ozempic จริงๆก็มีกลุ่ม semaglutide exenatide อะไรต่างๆมากมายนะครับแต่ว่า สิ่งที่สำคัญก็คือว่าไขมันพอกตับปัจจุบันไม่ได้มียา และปัจจุบันเกิดจากการที่คุณอาจจะกินเกินกินไม่เหมาะสมใช่ไหมครับ การลดน้ำหนักคือเป้าหมาย ในการที่จะรักษาไขมันพอกตับหลายคนถามว่าต้องกินยังไงนะครับคำตอบผมคือว่ามันไม่มีแนวทางชัดเจนเพราะว่าเป้าหมายคือการลดน้ำหนักหมายความว่าแต่ละคนอาจจะทำด้วยวิธีการที่แตกต่างกันนะครับแต่ย้ำในการรักษาตัวนี้คือหนึ่งนะครับคือจะต้องควบคุมปัจจัยเสี่ยง นะครับถ้าในแง่ของการรักษาเนี่ยบอกเลยว่าในนี้ยังเป็นแก่นสำคัญคือกินน้อยลงคือ reduce calorie และลดไขมันอิ่มตัว หมายความว่าของทอดของมันกรณีนี้การทำคีโต การกินไขมันปริมาณมากๆการดื่มน้ำมันอาจจะเป็นอุปสรรคกับคำแนะนำนี้หรือว่าอาจจะทำในช่วงระยะเวลาสั้นๆเพื่อให้คุณผอมลงแล้วคุณออกกำลังกายแล้วต้องกลับมากินอาหารสมดุลนี้ผมย้ำสำคัญนะว่าเราอ่านจากข้อมูลตรงนี้ซึ่งเป็นข้อมูลที่เขาสรุปมาแล้วนะครับในขณะเดียวกันก็เวลาเราลดจังหวะลดพลังงานเราก็ต้องบอกก่อนว่า มันไม่สามารถทำทุกอย่างพร้อมกันในเวลาเดียวกันถ้าเกิดคุณตึงเกินไปในการเลือกกินคุณต้องประกอบอาหารเองกินเองทำเองสุดท้าย แพงขึ้นสุดท้ายทำไม่ได้ก็เลยเป็นข้ออ้างเป็นอุปสรรคนะครับในงานวิจัยตัวหนึ่งที่เพิ่งออกมาเร็วๆนี้บอกว่าการที่เราเอาไขมันพอกตับที่เกี่ยวข้องกับโรคอ้วนมาเป็นโรคนะฮะ มันเหมือนเป็นแผลในใจของหลายๆคนว่าเฮ้ยนี่ฉันเป็นโรคอ้วนแล้วหรือจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นโรคอ้วนแล้ว อย่างเงี้ยฮะนะครับแต่ในความเป็นจริงก็คือว่าอยากให้มันมองย้อนกลับมานิดนึงว่ามันก็แค่เป็นความผิดปกติอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องจัดการมันไม่อยากให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นสติ๊กมาหรือเป็นแผลในใจว่าแบบ ฉันทำผิดร้ายแรงอะไรหรือเปล่าหรือแม้กระทั่งบางคนบอกว่าก็ช่างมันไปนะฮะเพราะว่าอ้วนแล้วอายุมากแล้วนะฮะแต่อยากให้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณปรับมากกว่านะครับ ต่อมาก็คือการลดคาร์โบไฮเดรตอย่างง่ายนะครับก็คือพวกน้ำหวานข้าวขาวขนมปังธรรมดาก็เป็นเป็นโฮลวีตอะไรอย่างเงี้ยครับหรือลด เครื่องดื่มที่ผสมน้ำตาลแท้นะฮะหลายคนบอกว่าเอ้ย น้ำตาลเทียมเนี่ยเริ่มมีรายงานว่าเกี่ยวข้องกับโรคเบาหวานถ้าอย่างนั้นอยากกินกินเอาตรงๆไปเลยนะฮะก็คือเครื่องดื่มแบบน้ำดำปกติใส่น้ำตาลโต้งๆไปเลยอะไรเงี้ยครับจริงๆก็ต้องตัดสินใจนะครับในการจัดการเหล่านั้นนะครับส่วนกรณีการใช้ยาก็ยังอยู่ลุ่มๆดอนๆของมันอยู่นะครับประเด็นที่เราเปลี่ยนแปลงวันนี้ก็คือว่า ในความเป็นจริงผมไม่สนับสนุนแอลกอฮอล์นะแต่ต้องบอกก่อนว่าในการเปลี่ยน classification นี้เนี่ยเป็น เอ็ม เอ เอส แอล ดี เนี่ยผู้หญิงยังบริโภคได้ประมาณ ยี่สิบถึงห้าสิบ กรัมของแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์หนึ่ง drink หนึ่งเสิร์ฟประมาณ สิบสี่ นั่นหมายความว่าโดยทั่วไปถ้าพูดถึงการไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์เยอะก็คือเท่ากับการดื่มเบียร์ประมาณสองกระป๋อง ในผู้หญิงแล้วก็สามกระป๋องในผู้ชายนะครับแล้วถ้าเกิดมีไขมันพอกตับ เขาบอกว่าฟังดีๆนะถ้าดื่มไม่ได้เยอะนะครับไขมันพอกตับนี้น่าจะเกิดจากสาเหตุ อ้วนลงพุง หรือโรคเบาหวานความดันต่างๆไม่น่าจะเกิดจากแอลกอฮอล์นะครับแต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณไม่มั่นใจคุณหยุดแอลกอฮอล์ก็เป็นเรื่องที่ดีของคุณนะครับอันนี้ก็เป็นใจความสำคัญเพราะว่าหลายๆครั้งเราดื่มแอลกอฮอล์แล้วก็อาจจะเกิดความสับสนแล้วไปบอกว่าคุณต้องไปลดเหล้านะแต่จริงๆปรากฏว่าเกิดจากการกินที่ผิดปกตินะครับทีนี้ส่วนใหญ่เนี่ยไขมันพอกตับก็จะสัมพันธ์กับน้ำตาลขึ้นนะครับความดันนะครับไขมันที่ผิดปกติโดยเฉพาะตัวไตรกลีเซอไรด์ไม่ใช่ แอล ดี แอล นะครับไม่ใช่ แอล ดี แอล นะครับดังนั้นอันนี้ก็จะอยู่จัดอยู่ในผมเรียกว่าอยู่ในโฟลเดอร์เดียวกับคนที่เป็นเบาหวานอ้วนลงพุงนะครับ ใจความไม่ได้อยู่ที่การคัดกรองใจความอยู่ที่การปรับพฤติกรรมคุณจะต้องลดน้ำหนักนะฮะ ให้ได้ เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีใครบอกว่าคุณจะต้องลดน้ำหนักได้ กี่เดือนกี่วันแต่การลดน้ำหนักจะทำให้มันดีขึ้นนะครับการศึกษาตัวนี้พูดถึงการลดน้ำหนัก และพูดถึงการออกกำลังกายอย่างที่ผมบอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นว่าถ้าเกิดคุณมีการออกกำลังกายโดยเฉพาะ moderate นะครับก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย นาทีเลยนะครับนะครับคือการออกกำลังกายในลักษณะกลางๆผมหมายถึงการวิ่งโดยที่หรือการเดิน ที่ไม่สามารถคุยโทรศัพท์ได้เพราะว่ามันมีความเหนื่อยของหัวใจระดับหนึ่งนะครับ ถ้าคิดสภาพง่ายๆก็คือเหมือนกับ เอ่อเหมือนกับคุณปั่นจักรยานเร็วสักนิดนึงไม่ว่าจะอยู่กับที่นะครับหรือคุณเดินเร็วแล้วหัวใจคุณขึ้นไปปุ๊บนะฮะขณะเดียวกันหรือถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยอันเนี้ย มันรู้สึกเสียเวลาเนาะไม่มีเวลาเลยจริงๆนะฮะคุณก็ไปออกกำลังกายอย่างหนักอย่างที่ผมเรียกคำว่าฮิตนะครับฮิตเนี่ยที่ผมบอกจากคลิปที่แล้วเนี่ยทำแค่สามสิบนาทีสัปดาห์หรือสามวันก็เก้าสิบนาทีไปละนะครับในฮิตก็อย่างเช่นคุณวิ่งปรื๊ด เหมือนคล้ายๆคุณกำลังรอรถเมล์เห็นรถเมล์อยู่ที่ร้อยเมตรไกลๆแล้วคุณวิ่งตามรถเมล์ อ่ะมันก็ประมาณสามสิบวิ แล้วก็เสร็จแล้วก็หยุดเดินเพราะรถเมล์ไปแล้ว เสร็จแล้วพอหายเหนื่อยสักห้านาทีทำใหม่นะครับแต่ว่าอย่างกรณีนาฬิกาผมเนี่ยบางทีเขาก็จะบอกว่าให้ทำไปแล้วแล้วก็พักสักช่วงหนึ่งสั้นๆเพราะว่าถ้าเกิดพักยาวๆร่างกายมันมันมัน drop ลงมันก็อาจจะไม่เข้าเกณฑ์ในการออกกำลังกายก็ได้เพราะว่ามันมันแบบมันหายมันพักเหนื่อยไปแล้วนะครับแต่ใจความสำคัญอยู่ที่เวลาและความต่อเนื่องมากกว่านะครับ โอเคและขณะเดียวกันก็อย่าลืม resistance training คือการ weight training นะครับสามครั้งต่อสัปดาห์ซึ่งมันก็ตรงกับคำแนะนำในการออกกำลังกายเมื่อสัปดาห์ก่อนที่ผมได้จัดไปนะครับแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสังเกตว่าการลดน้ำหนัก เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมพูดถึงคลินิกปรับพฤติกรรมก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ผมเจอความหลากหลายของคนไข้ที่เข้ามาค่อนข้างมาก ถ้าสมมุติว่า เอ่อเราพูดถึงค่าเฉลี่ยคนที่หนักเกินร้อยเนาะนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยน้ำหนักก็จะสามารถลงได้ประมาณเดือนละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมถ้าสมมติปัญหาของเขาคือเครื่องดื่มที่เราเจอบ่อยๆคือเครื่องดื่มน้ำหวานต่างๆนะครับเพราะว่าเครื่องดื่มพวกนี้พลังงานค่อนข้างสูงพอตัดไปแล้วโอ้โหชีวิตดีดีดีนะครับเครื่องดื่มต่างๆที่เป็นไม่ว่าจะเป็นกาแฟหวานน้อยหวานกลางอะไรก็ตามพอตัดไปแล้วมันเป็นพลังงานส่วนใหญ่ของเขานะครับโดยเฉลี่ยแล้วก็จะประมาณเดือนละ หนึ่งถึงสอง กิโลกรัมถ้าเกิดคุณหนักมากกว่านั้นก็อาจจะสามารถลดได้เร็วกว่านั้นในขณะเดียวกันถ้าเกิดพูดถึง นะฮะ การลดน้ำหนักถ้าบอก เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราตั้งเป้าไว้ที่หกเดือนพวกนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่แต่หลายๆคน เร่งเร่งรัดมันนะครับเพราะฉะนั้นก็พยายามที่จะมองถึงเรื่องของไขมันพอกตับว่าก็ไม่ได้ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับหลายๆคนอาจจะมองอย่างนี้ครับคือการสร้างระเบียบวินัยในการทานอาหารซึ่งในคลิปหมอนัทเนี่ยมีมากมายเลยในการที่จะใช้เทคนิคต่างๆไม่ว่าจะเป็น ห้าต่อสอง นะครับหรือว่าแม้กระทั่งการกิน สิบหกต่อแปด นะครับหรือวิธีการต่างๆมากมายในการที่จะเลือกรับประทานก็ลองย้อนกลับไปดูนะครับใครมีคำถามอะไรนะครับสามารถถามได้หลายช่องทางนะครับแล้วก็อยากให้หมอนัทจัดเรื่องอะไรนะครับก็ทักหลังไมค์มาได้ที่ Facebook หมอนัทโภชนาการนะครับแล้วก็ถ้า YouTube เนี่ยบางทีก็ให้กำลังใจกันได้นะครับแต่ว่าการทักมาตรงนั้นเนี่ยมันตอบลำบากนิดนึงเพราะว่ามันไม่ได้มีการเตือนอยู่ใน YouTube นะครับแล้วก็ถ้าจะนัดมาเจอคลินิกนะครับก็ลองฟังคลิปก่อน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 หน้านี้ไปก่อนนะฮะอาจจะดีขึ้นแล้วแต่ถ้าไม่ไหวจะเคลียร์จริงๆก็สามารถนัดเข้ามาได้นะครับก็เดี๋ยวจะให้ข้อมูลติดต่อไว้หลังไมค์นะครับวันนี้ก็ขอทุกคนสุขภาพดีโชคดีสวัสดีครับ